เฮ้ยนานๆทีกูจะลงคลิปใช่ไหม และวันนี้ก็เป็นวันแรกที่กูจะลงคลิปใน YouTube ซึ่งคลิปวันนี้คือเอาชนะไอ้ด่านเช่นี่ A Story of Legend ซึ่งกูผ่านไปแบบโคตรคงโคตรไกลเลยสัตว์ดูดู มันเหลือไม่แค่ไม่กี่ด่านเองอะซึ่งอันนี้ก็คือด่านที่กูต้องมาเล่นให้จบ เดี๋ยวเอาเส้นนี้ออกนะแล้วกูมีเงินเป็นล้านด้วย ตอนนี้กูได้เป็นแมวที่แบบกวนตีนที่สุดมาแล้วนะแต่ย้ำนะว่ากูไม่เอามาเล่นแน่นอนเพราะว่า กูจะไม่รีบเล่นด่านเบอร์สเกอรี่เท่าไหร่เพราะว่ามันยาก ให้กดเหี้ยอะไรได้แล้วอันนี้ละ และกูจะเอาตัวแคนนอนเวฟไปหนึ่งตัว แล้วกูอาจจะไปใช้บาร์มูนนะเพราะมันขี้โกงกันไป เอาแคนแคนเข้าแทน แคนแคนอยู่ไหนอ๋อนี่ไงแคนแคนกูตาบอดจังไอ้สัตว์ เอาอันนี้ออกไปแล้วกันเพราะกูไม่ได้ใช้เหี้ยมันมาเลย แล้วก็เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนมันอาจจะไม่มีอยู่ก็ได้นะไอพิซซ่าหยุดเลยให้ตายเถอะกูโดนอีกแล้ว กูจะถ่ายคลิปทุกทีไปดูนี้ใช่แม่งโคตรควายเลยสัตว์ ขอให้ที่คลิปมีคำหยาบไม่งั้นกูคงไม่ทำให้มึงดูทุกวันหรอกให้ตายหยุดเลยหยุดเลย ไม่ได้เลย เพราะ กูไม่กลัวอะไรทั้งนั้น มาเลยครับไอ้โคอาล่าไอ้เบอร์สกอรี่กระจอกกระจอกนี่หรือว่ากลัวตัวขนาดไปบ้างวะเออใครเห็นคลิปกูเขาเอาตัวขนาดไปมาไหม ก็ โอเคกูไม่ได้เอามาจบไอ้เหี้ยจะผ่านทีนี้เออไม่เป็นไรหรอกกูก็แค่เอาไอ้แคทไปฟรีแค่นั้นแหละอย่าให้มันได้ตีก็พอไอ้โคอาล่าดิอย่าให้มันได้ตีหนึ่งทีเพราะแม่งตีทีนี่โอ้โหแบบหน้าสั่นไอ้เหี้ยอย่าให้มันได้ตีเพราะฉะนั้นกูจะต้องปล่อยอะไรก็ที่ไปให้มันได้เดินมาใกล้ๆอย่างนั้นไอ้แคทไปก็จะ work เฮ้ยไม่ work ละไอ้เหี้ย ถ้ามาขนาดนี้แต่ถ้าไม่ผ่านกูไม่แปลกหรอกว่าแม่งไอ้แคทกูเวลอย่างน้อยเลยเพราะว่าถ้าเวลสูงนี้จะพอต้าน wave เลยนะเพราะว่าไอ้แคทกูเวลมันน้อยมาก แล้วว่าคลิปนี้ยาวแล้วแต่กูจะตัดภาพตอนข้ามมันเลยกัน เอ้าเอ้า มันตายแล้ว ไม่กูจะตายได้ไอ้เบอร์สกอรี่กูนึกว่าจะเกกันอีกแต่เรากูจะเจอมันบัตรที่เราไอ้เหี้ยด่านนี้กูจะได้เจอมันบัตรดันทีเดียว โอ้ มันแยกกับมันบันดาซะอีกเบอร์สกอรี่สองตัวไอ้เอ้ย โอ้แย่แล้ว โอ้แย่แล้วเราไม่มีตัว ก็เลยแยก เอาก่อนหนึ่งสอบคลิปหนึ่ง โอ้เวนแล้วกูทีนี้กูเวนของแท้ถ้ากูไม่ผ่านได้ได้แม่งบอกเลยโอ้โหเบอร์เซอร์กรี่อีกแล้วเบอร์เซอร์กรี่ตัวปัญหา ตี wave แรงไม่พอแล้วกูต้องมาเจอไอ้พวกเชียนี่อีกเออ กูว่ากู stack ไซเบอร์แค่ตั้งแต่เดี๋ยวจะชนะแหละใช่ กูต้องหาวิธีฆ่าหมึกเปลี่ยนให้ได้ก่อนเถอะแล้วก็ต้องหาวิธีกำจัดเบอร์เซอร์กรี่ด้วยโอ้กูจำผิดน่าจะเจอบันบันที่ไหนได้แม่งเจอเบอร์เซอร์กรี่กับไอ้หมึกเวน ไอ้เหี้ยหมึกเวนแล้วก็ไอ้เบอร์เซอร์กรี่ตัวนี้ไปถึงถือกูนิดนึงนะบางกว่าดิโอ้โหโจ๊กเวนเลยเบอร์สิบสองโอ้ไปขายเรียบเลยไปหลังกู ไปหลังกูไปหมดแล้วหายตัว ลาก่อนไปหลังกูไม่นะเออกูอาจจะเป็นคนบ้าๆนะแต่ว่ากูทำคลิปจริงจังนะเว้ยไอ้เหี้ยดูดูแม่งตายห่าหมดไอ้แผงหลังกู โอ้โหแม่งกูยิงสวนเลยไม่ต้องมาไอ้เบอร์สเกอรี่กับไอ้ตัวปัญหามาแล้ว เออกูแพ้ไอ้เหี้ยเบอร์สเกอรี่มันตีแรงแล้วมันก็ตีไกลแล้วกูจะเอาตัวอะไรไปสู้มัน เออไม่เป็นไรเดี๋ยวกูตัดภาพตอนแพ้แล้วกัน ฮัลโหลแพ้ หมึก มันตีเดี่ยวกูรู้แล้วมันตีเดี่ยวเพราะฉะนั้นเอามิดชิวมาเยอะที่สุดทำได้ เอาพิซซ่าออก จิโซออกเอ้ยจิโซไม่เอาออกจิโซสำคัญเอาไปยิงมันเออลามิงออก ใส่แมวธรรมดามา cancel wave เอออันนี้สำคัญฉะนั้นเราต้องพยายามปกป้องในหลังให้ได้ แล้วก็ต้องไปไอ้ลด damage เบอร์สกรีด้วย เพราะฉะนั้นกูไม่มีทีเดียว ทีนี้อาจจะได้ผลนิดนึงแต่กูไม่รับประกันว่ามันจะได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้น ไม่เป็นไร เรามีไอ้นี่อยู่น่าจะช่วยเลยมั้งแต่เบอร์สกรีมันก็ตีแรงอย่างดีเพราะฉะนั้นจะให้มันดันมาละฐาน ใครแบบ ใครใครเคยเจอโคอาล่ามั่งก็คงจะคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยแต่ผมคิดว่าผมจะปรับ speed แถวนี้ คุณอาจจะเบื่อนิดนึงนะว่า speed มันค่อนข้างที่จะเร็วมาพิเศษที่มันจะนานนิดนึง ไปแล้ว ด่านซอรี่อันเจนแม่งไม่ใช่เลยหลังๆนี้แม่งเริ่มปวดหัวแล้วไอสัตว์ กูจะกลับมาเล่นบ่อยๆขึ้นนะ คือถ้ามันง่ายขึ้นคือบอกเลยขออย่างเดียวขออย่าเจอพวกไร้ธาตุเพราะว่ากูสู้ไม่ได้พวกไร้ธาตุกูไม่มีตัวไร้ทางเลย คือเอาง่ายๆคือกูมีแต่พวกตัวไร้ทางพวกมีสีอะไรที่มีมีสีกูสู้ไม่หากูทำหาอะไรไม่ได้เลย และไอ้เบอร์ซึกรี่ดิ เออกูสู้ไม่ได้ยอมรับกูสู้ไม่ได้ คือมันตี wave ไก่ก็มากและเบอร์ซึกรี่ก็มีด่านหนึ่งหน้าด่านไอ้เดไอ้บะไอ้ปาวานน่ะนะคืออันอันแรกก็ง่ายนะแต่อันสองนี่ไม่ง่ายเลยเพราะว่าแม่งตีโคตรแรงเบอร์ซึกรี่ buff สองร้อยเปอร์เซ็นต์เลือด งานเก็บปึ๊บปึ๊บปึ๊บแบบนี้แบบนี้ หมึกมันตีเดี่ยวเพราะฉะนั้นเราได้เปรียบตรงนี้ เพราะฉะนั้นเฮ้ยเฮ้ยไม่เป็นกระถาไอ้เหี้ย ยิงปืนแป๊กเลยแป๊กไปไกลๆเลยสัตว์นี่เฮ้ยชิบหายแล้วจอกบ้างไอ้สัตว์เอ้ย โอ้โหสัตว์แล้ว อย่าให้มันได้ตีโอ้ไม่กูจะตัวเป็นรูไม่นะกูเล่นกูไม่ตัวเป็นรูหรอกเพราะกูถึกมาก ไอ้แหลกมากไอ้เช้าเช้ากูจะปา speed วันนี้แหละ นี่แหละผมที่กูจะปา speed และกู stack เอาสมุนสองตัวได้ไงวะ นี่ กูไม่มีกูมีมาเมื่อร่างสายมันจะกูซื้อเอามีตัวดีเสือไม่ใช้เอาง่ายๆคือกูไม่อยากใช้หรอกและ มันเป็นตัวปิดฐานและกูก็แบบนี้ย้ำนะว่ากูมียูเบอร์ตัวเดียวตอนนี้กูใช้แค่ยูเบอร์ตัวเดียวสังเกตไหมมีตัวเดียว กูจะมียูเบอร์เลย <laughs> เป็นไงของแท้ผมและกูจะตัวนี้และก็หายตัว วนกดไลค์เยอะนะครับผมบ๊ายบาย ดีเพิ่งหายตัวนะเราจะไปดูท้ายคลิปกันดีกว่าว่าจะเปิดตัวทองไหม จบปะทีเฮ้ยเหนื่อย ไม่ต่อเลยไหม ใครอยากให้ผมเล่น Story of Legends ต่อก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้แล้วผมถ้าผมจะเล่นต่อนะผมก็คงจะกลับมาเล่นสักพักนึงแหละ แล้วก็จะหายไปสักพักนึงเพราะว่าผมเบื่อเดี๋ยวผมจะไปสรุปท้ายคลิปเลย สรุปท้ายคลิปก็คือกูจะกลับมาเล่นไม่ได้แค่ต่อไหมก็เล่นประจำแหละกูจะไปฟาร์มอะไรพวกนี้ ส่วนเรื่องคอสโมนั้นกูจะฟาร์มประจำแหละแต่ว่าตอนนี้อีเวนต์สมบัติยังไม่มากูเลยไม่ค่อยมีเวลาไปฟาร์มหรอก และอย่างหนึ่งคือคอสโมสมบัติมัน drop ยากมากกูก็เลยไม่เล่นมันเลยกูก็เลยจะรอวันที่มีอีเวนต์สมบัติมาเท่านั้นแล้วกูก็มีเวลาเล่นเลย เห็นตัวทองไหมสี่ใบ กูไม่เก็บกูไม่เล่นเพราะว่ากูจะเก็บเอาไว้เรื่อยๆแหละจนกว่ากูจะถึงตัวทองและกูจะหมุนตัวเงินดูให้มึงดูว่ากูทำอะไรบ้างกับตัวเงินพวกนี้แล้วเราคือกูไม่มีหาตัวเงินพวกนี้ใครมีอะไรที่ไอเดียนะในการผ่านด่านต่างๆกูก็คงจะโอ้ขอบคุณห้าชิ้นขอห้าชิ้นหน่อยเพื่อน ไอ้ท่าน ไหนโอเค เรามันแหลกมากบอกเลยว่าแหลกชิบหาย บวกเพิ่มอีก ขอชิ้นนี้นี่แหละ แล้วก็อีกอันหนึ่งห้าอันหนึ่งกูยังดีอยู่โอเค หาอันเดียวกูได้ตัวทองสิบเอ็ดใบแล้ว แต่เอาเป็นว่าเรื่องตัวทองนี่ หลายคนอาจจะคอมเมนต์ว่าเฮ้ยพี่พี่พี่ทำไมพี่ไม่ใช้ตัวทองไปเลย มึงเห็นรู้ไหมทำไม กูรอกาชานี่อยู่ กูรอ Uber Fest ซึ่งมันยังไม่มาถ้ากูมึงอยากรู้ว่าทำไม Uber Fest สำคัญมันเออ rate มันออกเยอะกูก็เลยจะเก็บตัวทองไว้แหละ บ้าดีไม่ดีกว่าจะกลับมาให้พวกมึงดูไม่ได้แค่ต่อนะแต่ถ้ามึงอยากให้กูดูเล่นบ่อยๆพวกมึงต้องกดไลค์ให้ถึงสองร้อยไลค์แล้วก็ติดตามถึงสามร้อยห้าสิบคนวันนี้ภายในสามวันนะถ้ามึงทำถึงนะย้ำว่าถึงสามร้อยห้าสิบคนกูอาจจะทำคลิปที่สุดยอดที่สุดในโลกที่มึงอยากดูอ้าต่อไปกันละ อะไรเนี่ยด่านสุดท้ายได้สุดท้ายแล้ว โอ้โห ทำเรือแค่อันนี้กูกลัวแต่กูจะได้ให้มึงดูก่อนครั้งเดียวนะถ้ากูแพ้กูจะไม่เล่นเลยเพราะว่าแม่งยากแน่นอนคือสภาพแม่งจะยากชิบหาย ยังว่ามีอูเบอร์ตัวเนื้อไม่ผ่านโอเคแย่ได้คิดเอเลี่ยน <laughs> โอ้กูไม่กลัวหรอกเพราะว่าแม่งโอเคกูกลัวละ กูกลัวจริงๆตัวนี้กูกลัวกูกลัวแมวน้ำอย่างเดียวคือมันเออ มันแมวน้ำมันมาเยอะจังวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่มาเยอะไปเปล่าเดี๋ยวบอกว่าถือหมูป่าด้วยอ่ะ ถ้าถือหมูป่าเดี๋ยวกูออกเกมด้วยคือหมูป่ามันตีแรงก็จะแต่กูตีตัวทางป่าไม่ใช่หรอวะ เออไอแคทไปเนี่ยแล้วนี้ซูชิปึ๊บปึ๊บอันนี้ เอ้ยไม่ด่ากลัวเพราะอะไรเพราะกูมีสเก็ตทางตรงไหนแล้ว เออไม่มันช็อตได้ไหมไอ้แมวน้ำกระจอก เออไม่มันช็อตกระจอกไปแล้วพอดีมันทำได้แค่ damage ใครแบบชั้นสามเลยไหม เหมือนอีมูสามเลยไหมไอ้เหี้ยเดี๋ยวจะปล่อยทุกคนนะ โอเคทีเดียวหายหมดไอ้ตัวนี้ โอ้โห วิเคตเลยเหรอ ทำไมวิเคตแมวกูแบบนี้ไม่ดีนะเว้ยโอ้วิเคตแมวกูไม่พอ นี่กูต้องมารับชะตากรรมกันโดนวิเคตเออให้ตายเถอะ กูโดนวิเคตครั้งแรก อ่าคือกูโดนเกลียนแหละ อ่ากูโดนเกลียนแล้วลอยไล่สัตว์ อันนี้กูผ่านแป๊บหนึ่งนะ กูแหลก โอเคเปิดต่อเลยกูเพิ่งเจอตัวปัญหาไอ้แมวน้ำซอมบี้กูเกลียดตัวนี้สุดเลยตีไกลไม่พอตืดกูดีจะไกลนะครับแล้วจะสู้อย่างไรวะไอ้เหี้ยแมวน้ำซอมบี้โอ้ให้ โอ้ให้ตายเถอะชี้หายแล้วโอ้ เอเลี่ยนมาซ้ำเติมกูไม่เป็นไรกูไม่กลัวเอเลี่ยนแต่ ขออย่างเดียวอย่าเจอมิทิวแต่ไม่ได้เจอแล้วเพราะมันจะมีแค่ห้าไม่แค่สามไม่แค่สี่ตัวถ้าเจอมิทิวเนี่ยแบบโคตรควายเลยเชื่อถ้าเจอมิทิวแบบโคตรส้นตีน บอกเลยนะนี่ให้เจอมิทิวแบบเลยโคตรส้นตีน ไม่เป็นไรที่สูกูทนทานว่ากูเก็บสมบัติอันนี้มาครบกูเลยแก้ทางในเอเลี่ยนมึงไม่ต้องมาเสือก คือมึงมึงกลายเป็นสิ่งที่กากสำหรับกูไปแล้ว กูถือว่าสีแดงธรรมดายังโหดกว่ามึงอีกคือเอาง่ายคือเอเลี่ยนตอนนี้คือกระจอกมากเพราะมันตีเบาลง แถมไม่ได้ตีแรงเหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนกูบอกเลยว่าเอเลี่ยนน่ากลัวมากแต่ตอนนี้ ไม่ อยู่นี่ไม่ใช่อีกต่อไปแล้วนี่นี่มันไม่เหมือนเดิมโอเคกูโดนล้วงหลังตลอดเลย นี่โดนล้วงกลับหน่อยนึงนี่กูโดนโดนตีตุดกูตีตุดหน่อยนี่ชิบหายแล้วโดนตีหายตัว โอเคหายหมดเลยแผงหลังหายเกลี้ยงแต่ไม่เป็นไรแผงหน้ายังอยู่อยู่ ลืมว่ามันจะมีแมวน้ำซอมบี้นี่หว่าเออจริงมันมีหนึ่งตัวมันมันตายมันตายหายไปแล้ว โอเคมันตายหายมาอีกตัวโอ้ ไม่กี่ตัวมันนี่ให้ตายเถอะด่านนี้ easy แฮะ ใครอยากจะให้กูเล่นได้แค่ต่อสุดท้ายคลิปเลยนี่ คุณก็อย่าลืมนะว่าผมเล่น Battlecat ประจำผมไม่กลัวพวกนี้หรอก แล้วก็หายตัวบอก บอกช่องพี่ชีวิตว่าชาโคนี่แหละว่าผมแบบเก่งกว่าพี่เข้าใจไหมชาโคคุณมันกระจอกแล้ว คุณควรจะเลิกเอ้ยคุณควรจะถ่ายเกมไปแค่บ่อยๆนะคุณชาโค ผมจะบอกพี่ชาโคนะถ้าเกิด จบละบ๊ายบาย พวกนั้นเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเดี๋ยวเขาแบน